ใครวะ กูถามว่าใครเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยแล้วก็มา เฮ้ย เอาไว้กูแล้ว ยอมแล้ว อยู่ไหม เฮ้ย
เออว่ะพวกมึงตั้งแต่วันนั้นมีใครเจอเจบ้างปะวะ
ไม่เจออ่ะทำไมอ่ะ
เออวันนี้กูก็ไม่เห็นมันมาเลยนี่
มัวแต่นอนชัวร์
ใครเขาจะเหมือนมึงคะกูนะทั้งโทรทั้งส่งข้อความมันก็ไม่ตอบอีกนิดกูจะไปหาที่ห้องแล้ว
เออของกูก็ไม่เห็นมันตอบเหมือนกันนะกูว่าเล่นเกมเหมือนแน่ๆแหละ
งั้นพรุ่งนี้เราไปหามันไหมกูกลัวมันไม่สบายอ่ะ
เออไปดิแล้วจะไปกันกี่โมงอ่ะ
สัก10นะ
กูขอสายๆแล้วกันขอนอนก่อน
สัก10นะ
อ๋อได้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 
มันไม่รับเหรอ
อืมไม่รับอ่ะ กูว่ามันแปลกๆว่ะ ไปหามันดีปะ
อืมไปดิแล้วจะเข้าห้องมันยังไงอ่ะ
นี่กูไปควงกุญแจเขามาแล้วไปเลยปะ
อืมไป
อืม มึงมา มึงมากกว่า กูว่าเสียงบันไดก็หลอนชิบหาย มึงฟังว่า ไม่มึงเอากุญแจมาไขดิ มึงลอง เอ๊ะ มึง
พูดมาทำไม
มึงเป็นไรเนี่ยเพื่อนมึงเป็นห่วงนะเว้ย
เออนั่นน่ะดิมึงใจเย็นๆดิ
ออกไป อย่ามายุ่งกับกู
มึงเป็นอะไรของมึงวะคนเขาอุตส่าห์เป็นห่วง
กูบอกให้ออกไป
พวกกูไปก็ได้
เฮ้ยมึงมันเป็นไรวะอยู่ดีก็โมโหผีเข้าปะวะ
เออนั่นดิแม่งเป็นอาการแบบเดียวที่กูชอบดูใน YouTube เลยอ่ะ
ฮะกูว่าเป็นไปไม่ได้หรอกมึง
ไม่แน่นะอาจจะเป็นไปได้นะเพราะอาการมันเริ่มตั้งแต่หลังที่เราเล่นผีถ้วยแก้วไปแล้วอ่ะ
ก็จริงอ่ะ กูว่าไม่ปกติอ่ะมันจะโมโหอะไรขนาดนั้นวะ
หรือว่ามันจะโกรธเราวะที่เราไปหามันแล้วเราไม่ได้บอกมันอะ
แล้วทำไมมันไม่รับโทรศัพท์
เออวะ
หาหมอผีมาไล่กันไหม
เออ
อืมเอางั้นก็ได้
ใช่ที่นี่จริงๆเหรอแบม
เออก็เนี่ยก็กูเห็นที่เนี่ยในโพสต์อ่ะก็เนี่ยมึงดูอ่ะ
แต่กูว่ามันน่า
ใช่ปะล่ะ
ป้ายใครบอก
กลัวนะ อุ้ยมึงรถเต็มเลยเข้าไปดู
มึงอะนำมึงอะนำเออ
เฮ้ยอย่าทิ้งกูดิกูกลัว
ของมันแรงยิ่งนัก ของมันแรงยิ่งนัก ข้า อยากที่จะช่วย แต่มันไม่รู้จะเกินหน้าเกินตาข้าไปหรือเปล่า เอาอย่างนี้ ข้าจะคิดเงิน ที่ว่าเงินก็ไม่ได้ ค่าสินค่าซอดค่าคลาดก็แล้วกันค่าช่วยค่ามาค่าพูน สัก10,000 นึง10,000นะได้
รับคนละครึ่งค่ะ
บ้า ของเล่น ฮะ
โอ้ยนี่ เรื่องเป็นตายแบบนี้ทำเป็นเล่นไม่ได้ 10,000นี่น้อยๆเองนะ
เมื่อเทียบกับความสามารถของข้า เดินทะลุภูเขายังก็ยังได้ พวกเองทรงประมาทข้าเกินไปนะ เอาล่ะ สิ เอาน้ำมนต์มาให้ข้า
ได้จ้ะ นี่
ถุย น้ำมนต์ผีสิ
โทษพอดี
น้ำมนต์มา
มันวางสลับกันเฉยๆจ้ะแป๊บหนึ่งครับ นี่ น้ำมนต์
สำนักอะไร
พระบิดา
พระบิดาอยู่หรอ บักสำนักดังด้วยเหรอ ของจริง ของจริงเว้ย อ่ะน้ำมนต์นี้พวกเองเอาไปให้ไอ้เจมันกินมันดื่มแล้วตอนที่ข้าทำพิธีในอีกวันข้างหน้าเวลาซ้อมยาเอามามนต์นี้มาให้ข้าอีกครั้งข้าจะเอาไปปลุกเสกแล้วให้มันกินอีกที ข้าจะปราบไอ้ผีร้ายนั่นเอง แต่ไม่น้อย โอเค เอาไป
เดี๋ยวท่านอาจารย์ มันยังไม่เรียบร้อย
ทำไมเรียบร้อย
เอามาข้าจะใส่ส่วนผสมสุดท้าย
สำนักดัง
yes
เอาใส่ไปใส่ไปอะไรก็ใส่
กลมกล่อม
โอมา
ได้ที่
อ่ะ เวลา สองอย่างมาหาข้า ที่นี่เวลานั้น
ได้ครับ
เฮ้
ได้นี่
สำลักหมดละ เฮ้ยมึงแต่นี่ก็ใกล้สองยามแล้วนะ
เอองั้น
มึงจะพามันไปเลยปะล่ะ
ก่อนเราจะเดินทางกันอีกนะ
ก็มึงมาถึงมึงพยุงมัน
เจลุกกูจะพาไปหาหมอผี
ไปไหน
ไปหาหมอผี ประตู เดี๋ยวกูรอปิดไฟ
ไม่เป็นไรนะ
มาแล้ว
ในเวลาละ
นั่งลง น้ำมนต์มา น้ำมนต์มา สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจังไรวันชัยเยสัพพะทะนังสัพพะลาภังอภวันตุเมรักขันโตสุรักขันโต เอา
พวกเจ้าจับเงยหน้าขึ้นสิ
จำเลยนะ ของเลยนะ เอา กินซะ
เดี๋ยวมือไป
กินเข้าไปสิ กินเข้าไป ของในตัวมันจะได้ออกซะ มีของมันไหลเข้าไปในตัวแล้วมึงจับขึ้นดีๆสิ
จับดีๆสิ
เจ๊
กินเข้าไปไอ้หนู ค่อยๆค่อยๆของมันแรงนะเก็บก่อนมีวิธีเดียวเท่านั้นที่ของมันจะออกได้ ไม้ก็อีกสิมา
นี่อาจารย์
จับมันหันหัวไปทางนู้นหันหน้าไปทางนู้นหันหลังมาหากู
เร็วเข้า
ทิศตะวันออกด้านนู้นใช่ไหมทิศตะวันออกทิศตะวันตกอยู่ด้านนี้หันมา
เร็วเร็ว
หันมา นะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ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  ออกจากเพื่อนกูดิ
เจ
ออกจากเพื่อนมันเดี๋ยวนี้ มึงจะออกไม่ออกล่ะ มึงออกเดี๋ยวนี้
อาจารย์
มึงเป็นใคร
ใจเย็นหน่อยสิ
จะไหวปะวะ
มาจากไหน
พอก่อนได้ไหมคะอาจารย์พอก่อนได้ไหมคะ
มาจาก ออกไป
เฮ้ยเฮ้ย
ออกไป
เจ อาจารย์อาจารย์อาจารย์
ออกสิ ไหนน้ำสิ
เจ
ไอเจ ไอเจ
เจ
ออกแล้ว
ผีจะออกแล้ววะ
ตอนนี้ผีออกแล้วล่ะ
วิญญาณหมดจากร่างแล้ว สบายใจได้ไหนเงินหมื่นค่าล่ะ
เจ๊
เงินหมื่นค่าล่ะเอามาสิ
เฮ้ยมึงมันไม่หายใจแล้วว่ะ
ไม่หายใจตรงไหนดูสิ
ไอเจ
ทำเป็นเล่น
ไอเจ
ทำเล่นน่ะข้าไม่เคยพลาด ข้าไม่เคยพลาดแม้แต่ครั้งเดียว
อาจารย์แล้วแบบนี้จะรับผิดชอบยังไงวะ
ข้าอะไรผีออกให้แล้วไง
ไล่ผีบ้าเลยเพื่อนกูตายด้วย
ไม่ตายไอ้อาจารย์ฟื้นสิ
เจ
ฟื้น อาจารย์ มันหายใจแล้วนะ
ถ้าเพื่อนกูตายกูจะเอาตำรวจมาลากคอพวกมึง
จำ มันกูละ
เจ๊
เราจะเอาไงกันดีอะ